วันนี้จากการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายนะคะผลกระทบจากพายุลูกเห็บที่พัดถล่มในเขตตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็พบว่ามีบ้านเรือนราษฎรนะคะห้างร้านโรงแรมสถานที่ราชการป้ายโฆษณาขนาดใหญ่รวมไปถึงป้ายบอกทางของกรมทางหลวงทั้งในเขตเทศบาลเมืองนะคะแล้วก็เทศบาลเมืองชุมเห็ดเทศบาลตำบลอีสานถูกแรงลมพัดและลูกเห็บก็ตกใส่ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ก็ยังมีเสาไฟนะคะหักโค่นมากกว่า ยี่สิบ ต้นส่งผลให้ไฟฟ้าดับหลายชั่วโมงด้วยกันและจนถึงขณะนี้บางจุดก็ยังใช้การไม่ได้เลยเนี่ยนะคะโอ้โหไม่อยากจะคิดว่าจะร้อนขนาดไหนนะไม่มีไฟฟ้าเนี่ยนะ
อืม ครับ
รวมถึงยังมีเหตุฟ้าผ่าแผงควบคุมไฟจราจรเสียหายหลายจุดด้วยกันคุณเค้กคุณไปสาบานอะไรไว้หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะไม่ได้อยู่ที่นั่นนะ
ครับ ไม่ครับ ไม่ไม่ร้อนตัวไม่อะไรเลยครับ
<laughs> ทำให้สัญญาณไฟจราจรเนี่ยไม่สามารถใช้การได้นะเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมาคอยอำนวยความสะดวกตามแยกต่างๆเนี่ยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเสาไฟฟ้าแล้วก็ต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์ภายในแฟลตตำรวจด้วยรวมไปถึงสถานประกอบการต่างๆก็ได้รับความเสียหายอีกจำนวนมากเช่นกันค่ะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะสำหรับมูลค่าความเสียหายทั้งหมดกำลังอยู่ระหว่างการสำรวจของเจ้าหน้าที่เทศบาลแล้วก็อบต.เพื่อที่จะรายงานอำเภอแล้วก็จังหวัดให้ทราบเพื่อจะเร่งให้ความช่วยเหลือตามระเบียบหลักเกณฑ์ของทางราชการค่ะ
ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานด้วยครับว่าช่วงที่เกิดเหตุพายุลูกเห็บพัดถล่มนั้น ได้มีเจ้าหน้าที่การเงินของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ครับถูกฟ้าผ่าขณะขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่บริเวณสี่แยกแสนสิรินะครับท่ามกลางสายฝนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับแล้วก็มีพลเมืองดีที่ขับรถผ่านมานั้นช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนครับซึ่งล่าสุดขณะนี้อาการยังสาหัสรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับด้านนางสุจิราใจหานอายุ สี่สิบสาม ปี แม่ค้าจำหน่ายที่นอนยางพาราบริเวณใกล้สี่แยกแสงรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์บอกครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นได้เกิดเหตุพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บถล่มอย่างหนักนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับจนเต็นท์ผ้าใบขาดเสาเหล็กถูกแรงลมพัดหักได้รับความเสียหายนะครับด้วยความตกใจแล้วก็กลัวจึงรีบวิ่งออกจากเต็นท์เพื่อเอาตัวรอดครับ
ทั้งนี้นะคะเมื่อลมสงบลงแล้วก็มาดูก็พบว่าทั้งเต็นท์และก็เสารวมถึงที่นอนก็ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดเลยนะคะคาดว่ามูลค่าความเสียหายครั้งนี้ก็ไม่ต่ำกว่า
ครับ
สองแสน บาทด้วยกันซึ่งเธอก็บอกนะคะว่าตั้งแต่เปิดขายมาเกือบหกปีแล้วเนี่ยยังไม่เคยเจอเลยนะคะไอเหตุการณ์พายุที่พัดกระหน่ำแรงมากขนาดนี้
อืม